ซึ่งมาตรการที่รัฐบาลทำอยู่ตอนนี้นะครับถามว่าถูกไหมเขาจับกุมผู้ต้องหาไปหมดแล้วแต่เพิ่งมีการตัดน้ำตัดไฟนะตัดน้ำมัน ซึ่งสุดท้าย ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองและเชิงงานสังเคราะห์แก้ไขปัญหาไม่ได้นะช้าไปแล้วก็จับตัวผู้ต้องหาไปหมดแล้วปิดน้ำปิดไฟตัดแก๊สเพื่ออะไร สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เป็นเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฮะที่รัฐบาลก็มีมาตรการจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยการ นะตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ต ไปทั้งหมด ห้าถึงเก้า จุด
จีนได้ตัวแล้วไปโซเฉิง ตัวการใหญ่เบื้องหลังแก๊งจีนเทาในเมียนมา คนที่เปิดทางให้พวกจีนเทา เข้าไปทำธุรกิจอาชญากรรมต่างๆ รวมถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พนันออนไลน์ อุ้มหาย ค้ามนุษย์ และค้าประเวณี ซึ่งไม่เพียงสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทย แต่ยังทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทยด้วย จนทำให้เกิดกระแสต่อต้านการเที่ยวไทยในหมู่คนจีนก่อนหน้านี้ เมื่อคืนวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สื่อเมียนมารายงานว่า ตำรวจพม่าร่วมกับตำรวจจีนได้จับกุมตัวไปโซเฉิง พร้อมกับลูกชายและพวกรวม สิบ คน และได้ส่งตัวขึ้นเครื่องบินที่สนามบินนานาชาติเนปิดอร์ เพื่อนำตัวไปดำเนินคดีได้รับโทษในจีนแล้ว ไปโซเฉิง อดีตประธานเขตปกครองตนเองโกก้าง ถือว่าเป็นตัวการใหญ่อันดับหนึ่งที่ทางการจีนต้องการตัว หลังจีนเริ่มปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งจีนเทาในพม่าอย่างจริงจังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปโซเฉิง ซึ่งปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสาม ปี เริ่มมีอำนาจบารมีในเขตปกครองตนเองโกก้างขึ้นมา หลังจากที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กองทัพพม่าได้กดดันให้กองทัพโกก้าง แปรสภาพเป็นกองกำลังพิทักษ์ชายแดน แต่เผิงจาเซิง หรือเผิงเจียเซิง ประธานเขตปกครองตนเองโกก้าง และผู้บัญชาการกองทัพโกก้างในขณะนั้นไม่ยินยอม จึงเกิดเป็นความขัดแย้งและสงครามระหว่างสองฝ่าย ทางด้านไปโซเฉิง ซึ่งตอนนั้นเป็นรองประธานเขตปกครองตนเองโกก้าง และรองผู้บัญชาการกองทัพโกก้าง ทำการหักหลังเผิงจาเซิง นำทหารโกก้างจำนวนหนึ่งไปเข้าร่วมกับกองทัพพม่า ส่งผลให้ทหารพม่าสามารถนำกำลังบุกเข้ายึดเมืองเล่าก่าย เมืองสำคัญในเขตปกครองตนเองโกก้างเอาไว้ได้ หลังเหตุการณ์สงบลง กองทัพพม่าได้แต่งตั้งไปโซเฉิง ขึ้นเป็นประธานเขตปกครองตนเองโกก้าง และเปลี่ยนกองทัพโกก้างเป็นกองกำลังพิทักษ์ชายแดน และต่อมาหลังจากที่รัฐบาลจีนเริ่มการปราบปรามกลุ่มจีนเทาในประเทศอย่างหนัก คนกลุ่มนี้ก็เริ่มหันเหมาขยายธุรกิจในพื้นที่ชายแดนรัฐฉานติดจีน ไปโซเฉิงที่ได้กลายเป็นผู้มีอิทธิพลสูงสุดในเขตปกครองตนเองโกก้าง ก็ได้ร่วมมือกับพวกจีนเทา เปิดทางให้คนพวกนี้เข้ามาใช้เมืองเล่าก่ายและพื้นที่อื่นๆในเขตปกครองตนเองโกก้าง เป็นฐานประกอบอาชญากรรมฉ้อโกงทางออนไลน์ จนมีผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก ปฏิบัติการกวาดล้างจีนเทาของรัฐบาลปักกิ่ง เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับที่กองทัพพม่าสูญเสียอำนาจในเขตปกครองตนเองโกก้าง หลังแนวร่วมของสามกองกำลังชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์ในเมียนมาเริ่มต้นปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด บุกโจมตีฐานทหารพม่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนตอนนี้สามารถกลับมายึดเมืองเล่าไก่คืนได้สำเร็จเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา และทำให้ทหารพม่ากว่า สองพัน คน ต้องล่าถอยออกจากพื้นที่ และนับตั้งแต่ที่ทางการจีนและฝ่ายความมั่นคงของพม่าเริ่มปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งจีนเทาในเมียนมาอย่างจริงจังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงตอนนี้ มีการจับกุมอาชญากรจีนเทา กลับไปดำเนินคดีได้รับโทษในจีนแล้วรวมกว่า สี่หมื่นสี่พัน คน ในนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน เป็นระดับผู้บงการ และอีก สองพันเก้าร้อยแปด คน เป็นระดับหัวหน้า อย่างไรก็ตาม นี่อาจจะเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของกลุ่มขบวนการจีนเทา ที่ฝังตัวอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดี ที่เราได้เห็นการจับกุมระดับตัวบงการ ไม่ใช่แค่พวกระดับปฏิบัติงาน และหวังว่าจากนี้เราจะได้เห็นการขุดลากถอนโคนพวกนี้ จนหมดสิ้นไปจากภูมิภาคของเราเสียที
ไม่มีความลังเลนะคะ เมื่อกี้ที่พูดในคอรมอดิฉันก็ไม่มีความลังเลเกิดขึ้น ว่าถ้าสุดท้ายแล้วเราเราดูเรื่อง border อะไรชัดเจนแล้วก็ตัดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็เรื่องของน้ำมันก็ไม่ต้องส่ง เพราะว่าจริงๆถ้าถามว่าโอ้ยยังไงต้องเราต้องเราต้องโอบอุ้มคนของเราก่อน เราต้องดูแลคนของเราก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นผลกระทบ ต่อคนไทยมากมาย ต่อภาพลักษณ์ของประเทศอย่างมากมายนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราเอ่อมีความที่ เห็นใจ แล้วก็เรียงลำดับที่ไม่ถูกต้อง มันก็จะเกิดปัญหาที่ยาวนานแล้วก็ต่อเนื่อง เพราะว่าสิ่งที่ประเทศไทยเจอเองเนี่ยหนักหน่วงนะคะ กับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นต้องเป็นมาตรการที่เข้มข้นแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วที่ต้องต้องเรียกคุยกันแล้วก็จัดการเลยค่ะ
สัญญามันสามารถตัดได้ทันทีใช่ไหมคะ
ได้ทันทีค่ะ ได้ทันทีค่ะ
ต้องมีการดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังตรงนี้ยังไงไหมคะ
ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายแน่นอนค่ะ แล้วก็คงไม่สามารถที่จะปล่อยไปได้ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงจัง เป็นเรื่องระดับระดับชาตินะคะ เรื่องที่จริงแล้วทุกประเทศ concern มากๆในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจับได้แล้ว เราไม่ดำเนินการใด ๆ ก็ เราก็จะเสียความน่าเชื่อถือค่ะ
ก็ มติสภาความมั่นคงนะครับในเรื่องนี้เนี่ย สภาความมั่นคงได้รวบรวมข้อมูลทุกฝ่ายทุกส่วนแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่มันกระทบต่อความมั่นคงภายในประเทศและประชาชนไทยนะครับอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าข้อมูลที่ประชาชนเรานะครับมีทั้งหมด ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กว่าคดี คดีหนึ่งนี้มีคนอีกจำนวนมากนะครับแล้วก็รวมเงินแล้วทั้งหมดนี้ก็ แปดหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับคิดเป็นวันวันก็คือแต่ละวันมีเงินสูญเสียของประชาชนไปประมาณ แปดสิบ ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นการสรุปชัดเจนจากหน่วยงานข่าวหน่วยงานทุกส่วนที่เกี่ยวข้องว่านี่เป็นเรื่องที่กระทบรุนแรงต่อพี่น้องประชาชนและจริงๆกระทบต่อโลกด้วยนะครับไม่ใช่เรื่องเฉพาะภายใน
มีการออกมาพูดว่าเหมือนประเทศไทยเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยในกรณีที่มีการจำหน่ายไฟฟ้าให้กับเมียนมาตรงนี้ เราอยากสร้างความเชื่อมั่นอะไรให้กับประชาชนไหมฮะ
สร้างความเชื่อมั่นว่าเราไม่ได้เป็นแบตเตอรี่หรือไม่ได้เป็นอะไรตามที่คนเหล่านั้นได้กล่าวอ้างขึ้นมานะครับพูดก็พูดลอยๆหลักฐาน หรืออะไรก็ไม่มีสักอย่าง นะถ้ามีต้องส่งมาถ้าส่งมาเราก็จะได้ดำเนินการได้ นี่ก็พูดไปเรื่อย หนึ่งสองสาม ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับว่าทาง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ทำการ หยุดการจ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังประเทศ เมียนมานะครับใน จุดที่รับซื้อไฟฟ้าทั้งหมดห้าจุดนะครับซึ่งท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าที่ไหนบ้างมีตั้งแต่เชียงรายนะครับตาก แล้วก็กาญจนบุรีนะครับก็ เมื่อกี้สื่อมวลชนก็คงได้เห็นเป็นที่เรียบร้อยนะการดำเนินการ ในครั้งนี้ก็เป็นไปตาม มติของที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติที่จะมีการประชุมไปเมื่อวานนี้ตอนเย็น แล้วก็ทาง ท่านรองนายกรัฐมนตรีที่ทำหน้าที่เป็นประธานก็คือรองนายก ภูมิธรรมเวชยชัยท่านก็ได้ลงนาม แล้วก็มีหนังสือสั่งการมายังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ดำเนินการตัดกระแสไฟฟ้าภายในเก้า ภายในเวลาเก้าโมงเช้าวันนี้นะครับซึ่งทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้ดำเนินการ ตาม การสั่งการของ มติที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ครับผม ตอนนี้ก็รอสั่งการนะครับ ก็คือว่าตัวเนี้ยครับอ่าข้างบนเนี่ย ตรงข้างล่างเนี่ย ชื่อทางศัพท์ไฟฟ้าจะเรียก register นะครับ จะเป็นการการสั่งการคือ
ค้างไว้ก่อนนะก่อน
ก็ตัดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็เรื่องของน้ำมันก็ไม่ต้องส่ง เราต้องโอบอุ้มคนของเราก่อน เราต้องดูแลคนของเราก่อน เพราะฉะนั้นต้องเป็นมาตรการที่เข้มข้นแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วที่ต้องต้องเรียกคุยกันแล้วก็จัดการเลย
เอาแล้วครับรัฐบาลไทยสั่งตัดไฟตัดเน็ต ฝั่งที่เป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วนะโอ้โห เฮียฟังสัมภาษณ์แล้วมีความจริงใจมีความหนักแน่นนะมีความรู้แจ้งมีความอะไรทุกอย่าง แต่เฮียก็อยากจะให้คำพูดอะไรต่างๆไปสักสองสามคำนะ เฮียอยากจะบอก เอฟ ซี ทุกคนว่าต้นสตอหลังบ้านเฮียเนี่ยโหออกดอกออกฝักเต็มเลยต้นสตอนะเออสตอที่เขาเอาไว้กินกับน้ำพริกอ่ะ เฮียก็อยากจะขนสตอสักรถสิบล้อหนึ่งเอาไปเทหน้าทำเนียบเหลือเกินนี่ถ้าสมมุติว่ารัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงของจีนเขาไม่มาหามึงถึงบ้านเนี่ยมึงจะทำอะไรแบบนี้หรือเปล่า คุณจะทำอะไรแบบนี้กันไหม รัฐบาลไทยคือไม่ได้ด่าแต่รัฐบาลอย่างเดียวนะ พวกกรรมาธิกรกรรมาธิการอะไรต่างๆที่เป็นฝ่ายความมั่นคงที่เป็นแบบว่านะคนที่เป็นตัวแทนเป็นผู้แทนราษฎรของประเทศไทยเป็นนักการเมืองของไทยทุกคนน่ะ ถ้าสมมุติว่า รัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงของจีนเขาไม่มากระทุ้งแหย่รังแตนถึงรังขนาดนี้ คุณจะขยับขยันขันแข็งกันอะไรแบบนี้บ้างไหม แล้วออกมาอ้างทุกอย่างเลยทำเพื่อประชาชนรักประชาชนนะอยากจะป้องกันประชาชนนู่นนี่นั่นต่างๆแล้วมึงไม่แบบชงงบทำลงทำรั้วอะไรต่างๆเหมือนนานาอารยประเทศที่อเมริกาเนี่ยเขาล้อมรั้วกันโอ้โหที่จีนเนี่ยเขาล้อมรั้วกันเพราะว่าเขาอยากจะป้องกันประชาชนเขาเอง แล้วทีนี้เนี่ยคุณออกมาให้สัมภาษณ์ในฐานะนายกบอกโอ้โหประชาชนเรานี่สำคัญที่สุดนะคะสำคัญอย่างนู้นอย่างนี้โอ้โหสตอหลังบ้านเนี่ยออกฝักเต็มเลยสตอเนี่ย ก็อยากจะพูดอย่างนี้นะ เราไม่ได้รู้สึกว่าพวกคุณจริงใจกับพวกเรา พวกนักการเมืองเนี่ยพอเป็นนักการเมืองแล้วโอ้โหนะต้องนู่นต้องนั่นต้องนี่อะไรทุกอย่าง ตอนที่แบบว่าจะมาหาเสียงอะ ว่ายว่ายว่ายแม่งว่ายยันหมา แล้วก็บอกว่าโอ้โหประชาชนสำคัญอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ออกมาพูดราคาคุย แต่พอได้เป็นจริงๆมันไม่มีความกระตือรือร้นมันไม่มีความขยันขันแข็งมันไม่มีความแบบยืดอกออกมาปกป้องประชาชนเหมือนที่ตัวเองเคยพูดเลยวะนี่เหรอนักการเมือง ไอ้เรื่องปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไอ้เรื่องปัญหายาเสพติดชายแดนว้าแดงเอ้ยชายแดนชเวโกโกชายแดนแม่สอดอะไรต่างๆเนี่ยคุณไม่เคยคิดที่จะไปพัฒนาไปทำอะไรให้มันแบบว่าชัดเจนเลยว่าอย่าให้พวกนั้นเนี่ยมันเข้ามาทำร้ายคนไทย เห็นไหมฮะ ด้วยความเป็นนักการเมืองเนี่ยมันเป็นแบบนี้หมด แล้วก็ประชาชนคนไทยตอนนี้ไม่รู้จะพึ่งใครกันแล้วก็ได้แต่ออกมานั่งบ่นนั่งด่าอะไรกันต่างๆแบบนี้แหละแต่ว่าเอานะผลงานในเรื่องของการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ณวันนี้ที่เราเห็นรัฐบาลขยันขันแข็งกันเนี่ยเฮียขอยกยกผลงานอะไรต่างๆตรงนี้ให้กับประเทศจีนให้กับรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงของจีนที่เขามาดูประเทศไทยที่เขามากดดันให้ไทยต้องทำงานอย่างเคร่งครัดแล้วก็เข้มงวด นะ คุณไม่ได้ผลงานนี้ไปหรอกถ้าคุณทำแบบนี้คุณพูดแบบวันนี้ก่อนที่รัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงจีนเขาจะมาเยือนไทยผลงานมันจะเป็นของคุณล้วนๆประชาชนจะรักคุณมากขึ้นแต่ตอนนี้ประชาชนรักฝ่ายความมั่นคงของจีนมากกว่ารัฐบาลไทย
ท่าน
ว่าไง
ท่านตัดไฟที่ลากให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้ได้ไหม
ไม่ได้
เอ่อแล้ว ชาวประมงสี่คนเอากลับคืนมาได้ไหม
ไม่ได้
เอ่อแล้วว้าได้ไล่ไหม
ไม่ไล่
แล้ว แก้ไขปัญหาอะไรได้สักอย่างไหม
อืมแก้ตัวไปวันๆหนึ่ง
แก้ตัวเป็นวัน
อืม
ตามนั้นแน่
ปรากฏว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติฮะก็มีมติ ตัดไฟ นะน้ำมันอินเทอร์เน็ต ห้าจุดฮะบริเวณชายแดนไทยนะเริ่มต้นในช่วงเช้าวันที่สี่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ นะครับซึ่งภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะที่ห้องประชุมวิจิตรวาทการ สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติประเด็นตัดไฟในพื้นที่ชายแดนของเก่าพม่า เพื่อตัดการดำเนินการของกระบวนการก่ออาชญากรรมข้ามชาติและแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีอนุทินชาญวีรกุล นะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้กำกับดูแลการไฟฟ้า ทวีสอดส่องฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะแล้วก็พลเอกณัฐรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ให้นายฉัตรชัยนะครับเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติเข้าทำการประชุม นะครับผลการประชุมก็ปรากฏว่ามีประชาชนกว่า ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ด พันห้าร้อย กว่าคดีนะครับที่มีผลกระทบ นะที่เกิดขึ้น รวมเป็นเงินกว่า หกหมื่นหกพัน กว่าล้านแต่ละวันมีความเสียหายกว่า แปดสิบ ล้านบาท ซึ่งถือเป็นบทสรุปชัดเจนว่าหน่วยงานด้านการข่าวที่เกี่ยวข้องเป็นเรื่องส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน และทั่วโลกมีมติให้ตัดไฟ ตัดอินเทอร์เน็ต ตัดน้ำมัน ตั้งแต่ เก้านาฬิกาของวันที่ ห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับซึ่งตนจะไปเซ็นหนังสือทันที นะครับแล้วก็โดยจะมีการตัดทั้งหมด ห้า จุด ที่ปรากฏข่าวก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นพื้นที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะฮะ นั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ห้า จุดนะฮะ ที่ถูกตัดไฟได้แก่จุดซื้อขายบริเวณบ้านเจดีย์สามองค์ เมืองพญาตองยูรัฐมอน นะฮะโดยบริษัทเอ็มเอ นะครับเป็นผู้รับสัมปทานจากสาธารณรัฐ เมียนมาจุดที่สองจุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณบ้านเหมืองแดง นะฮะท่าขี้เหล็กรัฐฉานโดยบริษัท อัลลัวกรุ๊ปนะครับจำกัดเป็นผู้รับสัมปทานจาก พม่านะครับจุดที่สามบริเวณสะพานมิตรภาพไทยพม่านะครับท่าขี้เหล็ก รัฐฉานโดยบริษัทอัลลัว เป็นผู้ได้รับสัมปทานจาก พม่าเหมือนกันนะครับจุดที่สี่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่สองอำเภอเมียวดีรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะโดยมีบริษัท เอ็นใหญ่นะและบริษัท อีโนวาเป็นผู้รับสัมปทาน นะมีจุด จุดที่ห้าก็เป็นจุด ขายไฟนะฮะบริเวณบ้านห้วยม่วง อำเภอเมียวดีรัฐกะเหรี่ยง นะโดยบริษัท ชิป นะ ผู้ได้รับสัมปทานจาก สาธารณรัฐ แห่งสหภาพเมียนมาก็ตัดทั้งหมด ห้าจุดที่เริ่มต้นมีผลในทันที เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นคือ จาก ดาราชาวจีนถูกหลอกเข้ามายังประเทศไทย นะแล้วก็ เป็นที่มาของจีนเขาไม่ยอมประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยก็สั่งทำการกวาดล้าง ทันที ส่งผู้ช่วยรัฐมนตรีเดินทางเข้ามายังประเทศไทย ตำหนิประเทศไทยอย่างแรงว่าปล่อยประเทศให้เป็นแบบนี้ได้ยังไงให้เละเทะแบบนี้ได้ยังไง นะครับจากนั้น รัฐบาลจีนได้ประสานกับรัฐบาลเมียนมา ส่งกองกำลังทหาร ของ จีน และกับพม่าบุกเข้าทำการจับกุม คนจีน ที่ตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จับไปทั้งหมดสิบกว่าคนซึ่งเป็นระดับแกนนำทั้งหมดเลย นะพม่าก็จับกุมที่เหลือติดคุกขี้ไก่ นะที่ประเทศพม่า นะครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย จีนเล่นใหญ่เรื่องนี้เลยเพราะสร้างความเดือดร้อนไปทั่วโลก นะครับรัฐบาลไทยนะฮะทำได้ตอนนี้ข้อเสนอ ของโรม จะตัดน้ำตัดไฟนะฮะ ตัดน้ำมันตัดแก๊สนะไม่ให้ส่งไปยัง ฝั่งพม่า นะซึ่งแน่นอนฮะสิ่งที่ตามมาก็จะมีความเดือดร้อน เกิดขึ้น นะครับขณะเดียวกัน พม่าขายไฟให้กับประเทศไทยเหมือนกัน นะครับแต่คนละจุดนะ แล้วก็พม่าเนี่ย นะฮะ ก็ยังขายแก๊สให้กับประเทศไทย เรื่องนี้ต้องดูท่าทีให้ดีนะครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะที่พม่าจะตัดไฟให้กับไทยเหมือนกันตัดแก๊สไทยเหมือนกัน และที่สำคัญสิ่งที่จีนกำลังทำตอนนี้นอกจากจะมีผลกระทบกับตัวเองแล้ว จีนไม่ happy เลย นะครับกับสิ่งรัฐบาลไทยทำอยู่ตอนนี้ ก็คือเรื่องของการมีปัญหาเรื่องของเรือดำน้ำ ซึ่งพรรคเพื่อไทยได้หาเสียงว่าจะยกเลิกโครงการเรือดำน้ำทั้งที่ จ่ายเงินไปแล้วถึงร้อยละแปดสิบ นะครับซึ่งต้องใช้โครงการที่ใช้เวลาถึงสิบปีฮะทำมาตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์นะครับจะส่งมอบอยู่แล้วตั้งท่าเรือน้ำลึกรอก็เรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่าการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยบอกว่าจะล้มโครงการนี้ นะรัฐบาลจีนมีการเจรจาหลายต่อหลายครั้งยกคณะชุดใหญ่มาทำการเจรจา แต่จนถึงขณะนี้ก็ไม่ได้ข้อยุตินะครับแถมสร้างปัญหาด้วย นะครับจีนแสดงเงื่อนไขมาสารพัด นะแต่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะตั้งแต่สุทินคลังแสง มาจนถึง นี่ฮะภูมิธรรมเวชยชัยก็มีปัญหา ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเป็นประเด็นใหญ่ ในจีน นะครับจนถึงขั้นนักท่องเที่ยวจีนไม่เดินทางมายังประเทศไทยอีกเลย นะครับและก็ถูก sanction แล้วก็หายจากประเทศไทยมุ่งหน้าสู่ประเทศญี่ปุ่นแทนสำหรับการท่องเที่ยว นะครับซึ่งมาตรการที่รัฐบาลทำอยู่ตอนนี้นะครับถามว่าถูกไหมเขาจับกุมผู้ต้องหาไปหมดแล้วแต่เพิ่งมีการตัดน้ำตัดไฟนะตัดน้ำมัน ซึ่งสุดท้าย ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองและเชิงงานสังเคราะห์แก้ไขปัญหาไม่ได้นะช้าไปแล้วก็จับตัวผู้ต้องหาหมดแล้วปิดน้ำปิดไฟตัดแก๊สเพื่ออะไร ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เรา มีสิ่งที่ใครไม่มี ที่สั่งที่สมนานปี ที่ส่งต่อมาถึงเรา ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม ประวัติศาสตร์นั้นยืนยาว
เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่าที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เอยเป็นหนึ่งเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
เรา ยึดเหนี่ยวกันไว้แน่นหนา ด้วยสิ่งเคารพบูชา ชาติศาสนาสถาบัน
รักครอบครัวดูแลใกล้ชิด เอื้อเฟื้อเจือจานญาติมิตร เราฝากความรักให้กัน
พวงมาลัยในมือของยายลูกหลานต้องเอามาไหว้ มากราบมากอดขอพร
น้ำอบไทยในคันใบน้อย ลอยมะลิดอกไม้กลิ่นหอมชื่นใจ
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉั นจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินผืนนี้นั้นมีแต่ให้
ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหายตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย เราคือคนไทย
เรา รู้สึกอิ่มเอมหัวใจ ที่ใครก็รักเมืองไทย เขาอยากจะมาหาเรา
เรา ได้อยู่อาศัยได้กิน ต้องทดแทนคุณแผ่นดิน สำหรับทุกๆเรื่องราว เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่า ที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เอย เป็นดังเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินพื้นนี้นั้นมีแต่ให้
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินพื้นนี้นั้นมีแต่ให้ ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหาย
ตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย
เราคือคนไทย